สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวงดวงรายปักษ์ครึ่งเดือนหลังสำหรับวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้ก็เป็นดวงครึ่งเดือนหลังสำหรับชาว วันพฤหัสบดีทุกๆท่านนะคะ คนวันพฤหัสบดีใครอยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์มาได้ ราคาเริ่มต้น สาม คำถามทั่วไป ห้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท ส่วนดวงความรักราคาเริ่มต้น สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท และ ห้า คำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ อ่านกฎอ่านกติกาแล้วโอนเงินส่งสลิปพร้อมกับพิมพ์คำถามที่อยากทราบเรียงลำดับมาเป็นข้อๆได้เลย สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงฟรีนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงการเงินการงานความรักและสุขภาพ รวมๆแล้วครึ่งเดือนหลังจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีสิ่งใดที่ดี มีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังก็ใช้คำแนะนำตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางเป็นแผนที่ชีวิตประกอบการตัดสินใจนะคะ ใครชื่นชอบขอช่วยกดแชร์ ขอช่วยกดติดตาม ขอคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ ส่งพลังบวกให้กันแล้วก็ส่งกำลังใจให้กัน วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ฤกษ์งามยามดี ส้มมะพยากรณ์ ทำพิธีจุดเทียนมงคลครอบจักรวาล ใครที่มีปัญหาชีวิตไม่ราบรื่น ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด การเงินการงานความรักสุขภาพ ศัตรูหมู่มารเยอะมาก สามารถที่จะบูชาในเรื่องของเทียนเสริมดวงได้ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ในเรื่องของคนวันพฤหัสบดี ไพ่ประจำตัวเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะสวย เพราะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล ไพ่ The World หมายถึงการจบ จบแบบได้รับชัยชนะ คุณอาจจะเคลียร์ปัญหาอะไรได้สำเร็จสมหวังดังใจ โดยอาจจะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ คนคนนี้คอยให้คำแนะนำคุณเป็นอย่างดี มีสิ่งใดที่ดี มีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระวัง ต้องทำแบบไหนต้องทำแบบไหน ต้องเข้าหาใครนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล โดยเฉพาะผู้หญิงและเพศหญิงคอยสนับสนุนเกื้อกูลเป็นอย่างดี แต่ข้อเสียสำหรับคนวันพฤหัสบดีในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ย ข้อแรกก็คือความใจร้อน เรื่องบางเรื่องพอมันไม่ได้ดั่งใจ พอมันถูกเลื่อน พอมันถูกล่าช้า มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเหงาหงอยเศร้าสร้อย หมดกำลังใจ มันคงไม่ได้แล้วมั้ง มันคงไม่สำเร็จแล้วมั้ง มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ มันจะมีความคิดเยอะ มันจะมีความคิดมาก แล้วประกอบกับความใจร้อน พอมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยมีความมุทะลุวู่วาม เพราะฉะนั้นเนี่ย จงเคารพในกฎของเวลาบ้าง เรื่องบางเรื่องมันมีเวลาของมัน เรื่องบางเรื่องอาจจะไม่ได้สำเร็จภายในวันสองวัน คุณจำเป็นต้องรอให้เป็น ความมุมานะ ความมุ่งมั่น และความพยายามเนี่ยคือสิ่งที่ดี แต่บางครั้งคุณชอบคิดลบ คุณชอบคิดร้าย หรือเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายอยู่ตลอดเวลา มันทำให้เรื่องบางเรื่องยังไม่ทันจะเกิดขึ้นเลย เราคิดวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้า กลัวไปก่อนล่วงหน้า แล้วชอบบ่น ชอบตัดพ้อ ชอบน้อยใจ จริงๆแล้วเนี่ย พฤติกรรมต่างๆที่ส้มมะพูดมา มันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเลย ในขณะเดียวกันมันทำให้คุณเครียดกดดัน ยิ่งไม่ได้ ยิ่งเลื่อน ยิ่งล่าช้า มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกเก็บกด กดดัน แล้วก็คิดเยอะมากๆ ช่วงนี้ระมัดระวังคิดมากเครียดมากจนเป็นโรคประสาทนะคะ คนใกล้ตัวช่วยได้นะ มิตรแท้ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง เพื่อนสนิทของคุณก็ได้ เพื่อนร่วมงานก็ได้ ทุกคนพร้อมที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่สู้ไปกับคุณ ทุกคนพร้อมที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้มีอะไรต้องกังวลเลย ความสำเร็จเนี่ยยังไงก็อยู่ในมือคุณแน่นอน การจบแบบได้รับชัยชนะ มันจะมีการแข่งขันอะไรเกิดขึ้น มันจะมีการสอบเกิดขึ้น หรือแม้แต่งานโปรเจกต์ใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมันมีโอ้โหเงินโปรเจกต์ร้อยล้านพันล้าน ทำให้คุณจะต้องกดดันตัวเองมากเป็นพิเศษ แต่ ส้มมะเชื่อในสติปัญญาของคนวันพฤหัสบดี หนึ่ง สติปัญญา สอง มุมานะ และ สาม คนรอบตัวพร้อมให้คำแนะนำแล้วยื่นมือเข้ามาช่วย จงอย่ากลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น คิดมากปวดหัวจงอยู่กับปัจจุบันค่ะ ถ้ามันเกิดปัญหาเฉพาะหน้าขึ้นก็ค่อยๆแก้ไป จงเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยสติ ส่วนใครที่รอคอยการเปลี่ยนแปลง ในรอบนี้ถามครอบครัว ปรึกษาครอบครัว ไอ้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานครอบครัวจะมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิต และมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ แต่เปลี่ยนแปลงรอบนี้แล้วถามว่าโอเคไหม อยู่ได้ยาวๆนะ ถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงรอบนี้ย้ายงานรอบนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ได้ในระยะยาวก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องเปลี่ยนงานบ่อย ส่วนคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารการกิน อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนแนวทาง แล้วก็หาวิธีการส่งเสริมการตลาดนะคะ ส่วนไพ่ราชินีถือเหรียญเนี่ย อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ การเป็นนายหน้า การติดต่อการเจรจาก็ให้ผลดี คนบางคนเนี่ยใช้ปากให้เป็นประโยชน์ได้ แล้วก็มันเหมือนเป็นการใช้สมองโดยที่เราไม่ต้องลงทุน บางคนก็จับเสือมือเปล่าโดยใช้วาทศิลป์ในการพูดก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ต่างประเทศโดดเด่น อสังหาริมทรัพย์โดดเด่น ธุรกิจร้านอาหารโดดเด่น ช่วงนี้คุณผู้ชายที่กำลังโสดอยู่ มีเกณฑ์จะได้แฟนไฮโซ หรืออาจจะได้เป็น เป็นจะเชิงว่าตกถังข้าวสารไหม มันก็ไม่เชิงขนาดนั้น แต่จะได้แฟนที่ มีฐานะชาติตระกูลดี แต่งตัวดี รสนิยมดี ส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะได้ผู้ชายที่เขาเคยมีครอบครัวมาแล้ว ซึ่งเนื้อคู่ของคนวันพฤหัสบดีถ้าจะได้เจอเนี่ยสำหรับคนโสดอาจจะเป็นคนรูปร่างท้วมนะคะ รูปร่างท้วมอวบๆหน่อยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องเคลียร์พลังงานลบๆออกจากจิตใจของคุณซะก่อน ความรักครั้งเก่าที่มันผิดหวังมันไม่สมหวังเนี่ยอย่าไปขังตัวเองอยู่ในคุก อย่าไปขังตัวเองอยู่ในความมืด ทำไมจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในความมืดความทุกข์ความทรมานแบบนั้น ในเมื่อตัวเราเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือก ประตูเนี่ยมันไม่ได้ล็อกค่ะ แต่คุณเนี่ยไปนั่งกอดเข่าน้ำตาเช็ดหัวเข่าอยู่ในมุมมืด คิดเยอะคิดมากไปเอง ทำตัวเองให้มีความสุขค่ะ กำลังใจที่สำคัญที่สุดคือครอบครัวและกำลังใจจากคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นคนโสดเปิดใจได้ ใครที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน มีเกณฑ์จะได้แต่งงานสำเร็จสมปรารถนาสร้างฐานะสร้างครอบครัว ตอนนี้ ใครที่อยู่ในสถานะแฟน แฟนที่ดีเนี่ยคือการเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ไพ่ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือเกื้อกูล เธอเป็นกำลังใจให้ฉัน ฉันเป็นกำลังใจให้เธอ ค่อนข้างที่จะสนับสนุนกันและกันเป็นอย่างดี แต่มันก็มีบ้างบางครั้งเนี่ยลิ้นกับฟันเนาะ แฟนกันคู่กันเนี่ยอยู่ด้วยกัน มันก็จะมีเรื่องของความใจร้อนบ้าง มีความมุทะลุวู่วามบ้างเป็นธรรมดา หรือบางคู่มีเรื่องให้คิดมากวิตกกังวล พูดง่ายๆวิตกจริตไปเอง จริงๆไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินเนี่ยสิบเหรียญมากับราชินีเหรียญส้มมาไม่ค่อยห่วงนะคะ คนวันพฤหัสบดี ครึ่งเดือนหลังเนี่ย สภาพคล่องทางการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นมาก ใครคาดหวังในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือเงินที่เกิดจากกงสี เงินที่เกิดจากส่วนแบ่ง หรือเป็นมรดกตกเบิกจากครอบครัว เงินที่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วราชินีถือเหรียญมีเกณฑ์จะได้เงินก้อน หรือผู้หญิงเพศหญิงจะนำโชคลาภมาให้ ใครอยากซื้อบ้านลองยื่นกู้ดูก็ได้หรือใครอยากจะได้คอนโดอยากได้ที่ดินหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอยู่สองทาง อย่างแรกน้ำพักน้ำแรงของเรา คนเขาแนะนำว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารยังไงยื่นกู้ เตรียมตัวยังไง กับอีกอันหนึ่งคือได้มาแบบฟลุกๆได้มาแบบฟรีๆซึ่งมันอาจจะเป็นส่วนแบ่งที่ครอบครัวเราพร้อมที่จะยกมรดกให้หรืออาจจะเป็นส่วนแบ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวนะคะช่วงนี้ เงินเนี่ยมันจะหมดไปกับการกินการเที่ยว หรือบางคนเนี่ยหมดไปกับการซื้อของแบรนด์เนมหรือบางคนช่วงนี้ค่อนข้างที่จะใช้ของแพงพอสมควรเหมือนกันดังนั้นก็รู้จักประหยัดอดออมบ้างนะคะส่วนใครที่มืดแปดด้านการเงินมาถึงทางตันหลังวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปดาวอาทิตย์เดินดีเดินปกติแล้วแล้วอยู่ในบ้านตัวเองโอ้สบายใจได้ค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินมาก่อนหน้านี้คนวันพฤหัสบดีก็ทำใจให้สบายยังไงส้มมาก็ยืนยันว่าสภาพคล่องทางการ ยังไงก็ยืนยันว่าเสถียรภาพทางการเงินดีขึ้นและมั่นคงอย่างแน่นอน ส่วนใครอยากจะขายบ้านขายรถขายที่ดินก็มีเกณฑ์จะได้ขายนะ แต่ก็ต้องดูว่าขายแล้วยังไงต่อ ถ้าขายแล้วเป็นส่วนแบ่งซึ่งกันและกันก็ตกลงเรื่องของส่วนแบ่งแล้วก็ผลประโยชน์ให้ลงตัวจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของคนในครอบครัวสบายใจได้หายห่วงโดยรวมคนในครอบครัวยังสุขภาพแข็งแรง แต่สำหรับตัวคุณเองระมัดระวังโรคอ้วนเบาหวานความดัน ช่วงเนี้ยคนวันพฤหัสบดีระมัดระวังเลยนะ หนึ่งอะไรที่เข้าปากไปแล้วจะเป็นชาไข่มุกก็ดี จะเป็นของหวานของมันของคาวหมูกระทะชาบูต่างๆก็ดี ช่วงนี้ออกกำลังกายหน่อยบางคนนั่งนานทำงานออฟฟิศเลิกงานมากินเหล้ากินเบียร์นะกินจุกกินจิกกินหวานกินมันกินหมูกระทะกินเยอะช่วงนี้ร่างกายอุดมสมบูรณ์เอิบอิ่มเป็นพิเศษและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเนี่ยสมองสมองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะเกี่ยวกับความเครียดความดันเราก็คิดเยอะคิดมากช่วงเนี้ยถ้าคุณไม่หยุดคิดนะเป็นโรคประสาทเลยนะคนวันพฤหัสบดีอาจจะต้องหายาคลายเครียดมากินหายานอนหลับหายาระงับประสาทมากินเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันยังไม่เกิดขึ้นอย่าไปคิดเยอะความวิตกกังวลอย่างเดียวเท่านั้นมันทำให้เรากินไม่ได้นอนไม่หลับความช่วยเหลือดีๆคนรอบตัวดีๆมีอยู่พร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเพราะฉะนั้นทำใจให้สบายไม่มีอะไรน่าห่วงสู้ๆลุยๆนะคะความทะเยอทะยานของคุณน่ะเอามันมาใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วรู้จักรอเวลาให้เป็น ขอพรพระแม่ลักษมี เสริมดวงในเรื่องของเมตตามหานิยมและความช่วยเหลือขอพรพระแม่ธรณีเวลาเราไปใส่บาตรเนี่ยใส่บาตรเสร็จแล้วกรวดน้ำระลึกถึงองค์พระแม่ธรณีให้พระแม่ธรณีรับรู้รับทราบให้พระแม่ธรณีอนุโมทนาบุญนอกนั้นในสัปดาห์นี้การเงินโดดเด่นการงานมั่นคงโดยรวมความสำเร็จจบแบบได้รับชัยชนะใครอยากจุดเทียนทักแชทมาใครอยากดูดวงทักแชทมาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ฝากกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ